สนับสนุนช่วงข่าวประจำวันโดย โรงเรียนจีรศาสตร์วิทยา ร้านอาหารโชกุนอินเตอร์ฟู้ด ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค มิตซูอยุธยาไทยธาดา
สวัสดีครับสำหรับช่วงนี้ติดตามชมข่าวสารที่น่าสนใจจากการรายงานข่าวประจำวันกับธนรัตน์ รัตนพงษ์ธระสำหรับในวันนี้มีข่าวที่น่าสนใจดังนี้ครับ
วันที่ 14 พฤษภาคมที่ด้านข้างวิทยาลัยอาชีวศึกษาพระนครศรีอยุธยานายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยนายแพทย์พีระอารีรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายบดินทร์เกษมสารในอำเภอพระนครศรีอยุธยาสาธารณสุขอำเภอกองงานสาธารณสุขเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมทีมแพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลสุภมิตรเสนาในการออกจุดตรวจคัดกรองเชิงรุกให้กับประชาชนในชุมชนอาคารสงเคราะห์และข้างเคียงโดยมีเป้าหมายคัดกรองทั้งสิ้น 300 คนทั้งนี้ทางจังหวัดมีนโยบายเชิงรุกเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในชุมชนได้มอบหมายให้สาธารณสุขจังหวัดจัดเจ้าหน้าที่ออกคัดกรองเชิงรุกตามนโยบายพบเร็วรักษาเร็วเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคขณะเดียวกันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาประจำวันที่ 14 พฤษภาคมพบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวนทั้งสิ้น 19 รายรวมผู้ติดเชื้อสะสมเดือนเมษายน 526 รายเสียชีวิต 4 รายรักษาหาย 252 รายทั้งนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่พบว่า 16 รายเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอวังน้อยโดยบริษัทแห่งนี้มีทั้งหมด 64 ราย นายแพทย์พีระอารีรัตน์ได้กล่าวว่าจากการตรวจสอบพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งที่ติดเชื้อจำนวนทั้งสิ้น 16 รายนั้นเพื่อเป็นการควบคุมการแพร่ระบาดในวงจำกัดทางสาธารณสุขได้ลงพื้นที่สั่งปิดบริษัทดังกล่าวพร้อมกับกักตัวพนักงานที่เหลืออยู่ในพื้นที่เดียวกันและทำการตรวจหาเชื้อตามหลักการของกรมควบคุมโรคเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดในวงกว้าง
ครับก็มีการติดเชื้ออยู่ในบริษัทแห่งหนึ่งที่ของ อำเภอวังน้อยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ แยกผู้ป่วยออกมาเราก็สอบสวนแล้วก็มีผู้ติดเชื้ออยู่ 16 รายนะแล้วก็ ทางบริษัทก็ปิดแล้วก็ทำความสะอาดสำหรับผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงแล้วก็แนะนำให้ทางบริษัทแยกออกมาข้างนอก เพราะว่าจะได้ไม่มีการติดต่อกันในผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับบริษัทที่ประมาณ 60 กว่าคนครับ
ครับผมแล้ว
แล้วก็ ติดเชื้อไป 16 รายก็ 40 กว่ารายที่ยังไม่ที่ตรวจแล้วไม่พบเนี่ยเราก็ต้องให้ไปแบบ ถือว่าสัมผัสเสี่ยงสูงก็ต้องกักตัวไว้นะครับ 14 วัน ก็ทาง บริษัทก็ได้ดำเนินการแล้วไม่ได้มาไม่มีเข้าออกมาปนเปื้อนอยู่ข้างนอกครับก็เราก็คุมอยู่ที่ตรงนั้นแล้วก็ปิดจะเรียบร้อยครับ
ถือว่าเป็นคลัสเตอร์ใหม่ของอยุธยาเลย
มันก็อยู่ในบริษัทเดียวคลัสเตอร์ถ้าเป็นถามว่ากัน1คน2คนมันก็เจอแต่ว่ามันไม่ได้กระจายไปแบบโรงงานนี้ไปโรงงานนี้บริษัทนี้บริษัทนี้ไม่กระจายอยู่มันจากการพูดถ้าจากกลางของเราถ้าอยู่ที่เดียวเยอะๆก็เป็นคลัสเตอร์ที่กลุ่มนั้นแต่ว่าถามว่ามันไปที่คลัสเตอร์อื่นไหมพวกไอ้ร้านอื่นไหมมันยังไม่ไปอันนี้ก็เหมือนกันเรา confi เราจำกัดไว้อยู่ในพื้นที่เดียวได้เลย ครับจากประสบการณ์ในการระบาดของกรุงเทพมหานครในชุมชนแออัดนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านพานุ แย้มศรีก็มองว่าจังหวัดเราเนี่ยเทศบาลเนี่ยจะมีชุมชนแออัดอยู่ นั้นเราก็ได้ให้ทีมทางเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาได้ลงมาเยี่ยมเยียนแล้วก็ดูแล้วก็ปรากฏว่า ถ้าถือว่าเราเจอเชื้อหนึ่งในพื้นที่ที่แออัดเนี่ยมันจะควบคุมไม่ได้นั้นการป้องกันก็คือการตรวจหาเชิงรุกว่ามีการติดเชื้อแบบไม่มีอาการอยู่หรือไม่เราก็เลยร่วมมือกับทางเทศบาลกับโรงพยาบาลสุภฤกษ์เสนาเนี่ยเข้ามาตรวจหาเชื้อนะครับซึ่งก็เป็นการป้องกันล่วงหน้าว่าไม่ให้ชุมชนแออัดเราถ้าเกิดมีการติดเชื้อและมีการระบาดเข้ามาสักรายเนี่ยมันจะทำให้ควบคุมลำบากเราก็เลยมีโครงการนี้ออกมาครับ
เมื่อเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 13 พฤษภาคมที่ห้อง 4 วัฒนประภาวัตโก อำเภอภาชี พระครูสิริชัยมงคลประธานฝ่ายศาสนศึกษา คณะสงฆ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในพิธีเปิดการปฐมนิเทศการศึกษาพระปริยัติธรรม แผนกธรรมบาลีประจำปี 2564 ซึ่งจัดขึ้นโดยพระครูสิทธิสรคุณ พระอาจารย์แก้ว เจ้าอาวาสวัดตะโกมีนางสาวนุชนาถประทีปธีรนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยนายศิรศักดิ์ ทัศยพันธ์ในอำเภอภาชี พระมหาใจ เขมจิตโตในนามตัวแทนคณะสงฆ์วัดตะโกถวายรายงาน ในการจัดปฐมนิเทศการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกธรรมบาลี ในครั้งนี้ด้วยสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางมีดำริให้วัดตะโกพิจารณาการจัดการเรียนการสอนพระปริยัติธรรมแผนกธรรมบาลีส่งเสริมให้พระภิกษุสามเณรได้รับการศึกษาพระปริยัติธรรมที่รู้กันว่าเป็นคันธธุระหน้าที่ในการเล่าเรียนพระธรรมวินัย เพื่อรักษาพระสัทธรรมให้ถูกต้องตามแนวทางที่พระมหาเถระได้ปฏิบัติมานับแต่ มีการปรินิพพานและมีการสังคายนาพระไตรปิฎกไว้เพื่อให้พระภิกษุสามเณรได้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาสืบไป ทั้งนี้พระครูสิทธิสรคุณเจ้าอาวาสวัดตะโกได้สนองพระบัญชาสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลาง ที่ประสงค์จะดำเนินการเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นโดยในการประชุมคณะกรรมการบริหารวัดตะโกเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมจึงได้ผ่านความเห็นชอบในการจัดการศึกษาพระปริยัติธรรมเป็นรุ่นที่ 1 รุ่นแรกรับเฉพาะนักเรียนชั้นประโยค 1-2 และ เปรียญธรรม 3 ก่อนโดยมีผู้สมัครเข้าศึกษาจำนวน 60 รูปแบ่งเป็นชั้นประโยค 1-2 พระภิกษุจำนวน 7 รูปสามเณร 12 รูป ชั้นปริญญาธรรม 3 สามเณรจำนวน 1 รูป โดยมีการเรียนการสอนโดยใช้วิธีมุขปาฐะแบบดั้งเดิมคือท่องจำและว่าด้วยปากและการอธิบายเพื่อให้เข้าใจในเนื้อหา เวลา 9 นาฬิกาวันที่ 14 พฤษภาคมนางสาวนุชนาถประทีปธีรนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยนางสาวนฤมลพงษ์สุภาพพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดในนามทีมพม.พระนครศรีอยุธยาปลัดอำเภอบางบาลกรรมการเหล่ากาชาดหัวหน้าส่วนราชการและส่วนท้องถิ่นได้จัดกิจกรรมพม.โมบายปันสุขสู่ชุมชนลงพื้นที่เยี่ยมกลุ่มเปราะบางคนพิการผู้สูงอายุผู้ยากไร้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ในพื้นที่ตำบลวัดยมตำบลบางหักตำบลไทรน้อยตำบลบางชะนีและตำบลมหาพรามอำเภอบางบาลจำนวน 10 รายเพื่อติดตามสภาพความเดือดร้อนการดำรงชีวิตอันจะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชน นางสาวนุชนาถประทีปธีรนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดได้เล็งเห็นถึงประชาชนที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนและได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางที่มีความเสี่ยงสูงและอาจไม่เข้าถึงบริการสวัสดิการทางสังคมจึงได้มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทำหน้าที่นำเครื่องอุปโภคบริโภคที่มีความจำเป็นจากผู้มีจิตศรัทธาบุคคลห้างร้านที่จัดสรรให้กับกลุ่มเป้าหมายเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
คุณผู้ชมครับและทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่น่าสนใจจากการรายงานข่าวประจำวัน สำหรับช่วงนี้ธนรัตน์ รัตนพงษ์ธราต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดิฉันเกษรสวัสดิกุลนะคะ บอกว่าตามตรงเลยนะคะว่า ATV เนี่ยบอกให้ประโยชน์กับพี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดอื่นๆที่ได้รับสัญญาณด้วย เพราะว่ามันได้รู้ว่าในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรานั้น มีใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่นะคะ มีกิจกรรมดีๆจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและส่วนราชการต่างๆ เราก็ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสาร แม้แต่ตัวเราเองบางครั้งไปอยู่ในข่าวสารนั้นเราก็ยังรู้ว่า มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพี่น้องประชาชนได้รับรู้ข้อมูลดีๆกับการทำงานของหน่วยงานของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต้องขอบคุณ ATV นะคะที่ให้โอกาสแล้วได้ถึงประชาชนทุกท่านที่ติดเคเบิลทีวีค่ะ